สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายจะพามาทำหน่อไม้นะคะ ต้มหน่อไม้นะคะ ถ้าอีสานเขาจะเอิ้นว่าเสริมหน่อไม้นะจ๊ะเนาะ แล้วมาปอกกันเลยจ้ะหน่อใหญ่ๆจ้ะ วิธีปอกหน่อไม้ก็สับแบบนี้นะคะปอกง่ายๆ งัดออกเลยค่ะ ค่ะอ่อนๆเลยจ้า อ่อนๆเลยค่ะ เลาะเลาะข้างนอกออกเปลือกแข็งๆออกนะคะ ไม่เอานะคะตรงนี้มันแข็ง จากข้างล่าง ยายก็จะ สานเป็นชิ้นๆเลยค่ะ ทำแบบเป็นแผ่นนะคะ ต้มเสร็จแล้วยายก็จะไป หั่นมาทำกระเพาะปลานะคะทุกคนหน่อไม้สดๆหวานๆเลย ไม่ต้องไปซื้อที่เขาทำเอาไว้นะคะ เพราะเรามีหน่อไม้เอง นี่ค่ะ หั่นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเอาไปล้างแล้วก็ต้มนะคะทุกคน อ่อนๆเลยค่ะ หรือว่าจะ กินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยนะคะเนี่ย กินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อย อ่อนๆเลยค่ะแต่ว่ายายจะไปหั่นใส่กระเพาะปลานะคะ แต่ที่เหลือก็จะแบ่งกินกับน้ำพริกกะปิได้น้ำพริกอะไรก็ได้จ้ะ นี่ค่ะอ่อนเลยจ้ะทุกคนอ่อนไหม หน่อไม้เราเองหาง่าย ไม่ต้องประหยัดนะคะ ตัดทิ้งไปเลยส่วนนั้นไม่เอา นี่ค่ะ นี่แล้วก็ เนี้ยออกเลย ไหมคะ อ่อนๆนะจ๊ะทุกคน นี่เอาไปทำแปรรูปได้หลายอย่างนะคะหน่อไม้อะ นี่วันนั้นยายฟังในคุณหมอพูดนะคะเรื่องหน่อไม้ หน่อไม้มีประโยชน์เยอะนะคะมีเส้นใยอาหาร ก็ ที่จะกินไม่ได้ก็คือคนที่เป็นโรคเกาต์นะคะแตะไม่ได้เลยนะคะ ผิดมากๆถ้าเป็นคนปกติแล้ว กินได้ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคความดันอะไรกินได้หมด โรคมะเร็งโรคอะไรกินได้หมดไม่มีผิดนะคะ อย่าไปเชื่อใครว่าผิด ฟังจากปากคุณหมอแล้วค่ะกินได้ มีสารอาหารเยอะมากหน่อไม้ ไม่ใช่หน่อไม้ธรรมดานะจ๊ะ หน่อไม้มีประโยชน์นะคะ ทำให้เราขับถ่ายง่ายมีเส้นใย ไม่เป็นอ่า อะไรอะ มะเร็งลำไส้ นะคะ ลำไส้ดี อ่อนๆเลยค่ะ กินหน่อไม้มีประโยชน์จ้ากินมาตั้งแต่ ปู่ย่าตายายเรานะคะ แกงแกงเปิดใส่น้ำยานาง ต้มจิ้มน้ำพริกกะปิ ต้มใส่กระดูกหมู ทำหน่อไม้ดองเก็บไว้กินนานๆได้ทำหน่อไม้ซิ่งได้ ทำประโยชน์ได้เยอะค่ะเก็บไว้กินเป็นปีก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ยายจะต้มสดๆเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวพามาดูในหม้อ นี่ค่ะ ได้เยอะแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะ อพอแล้วนะ ยายจะพอแค่นี้ก่อน นี่ พอก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวไปต้มแล้วนะคะทุกคนที่เหลือนี้เดี๋ยวค่อย ไปทำอย่างอื่นนะคะที่เหลือนี้ เอาไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรถนอมเป็นอย่างอื่นได้นะคะอาหารนะคะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ